แม่ มังรายรู้นะ ว่าแม่รักมังราย แต่เรื่องนี้มังรายขอแล้วกัน กุสุมารอพี่ก่อน
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพครับที่เกี่ยวกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงในงานนำอัฐิ ขึ้นบำเพ็ญสวดอภิธรรมนะครับ ให้กับ บรรพบุรุษนะครับก็มีขุนเกรียง ขุนปราณีครับทองวิจิตรเป็นเจ้าภาพ
เดินไม่รอเลยนะ
ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาแสดงครับสำหรับในคืนนี้ โอ้โหจะหาลิเกไหน
อะไรจ๊ะพี่
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เหมาะกันไม่มีครับนี่แจมกับใจออกฉากนี้ซะด้วย
เจอแล้วเฮ้ยมึงจะจีบไหมเนี่ยเอาจีบมาเลย
เดี๋ยว
มอ
พี่เอง
งเธอสักแต่สวยฉันคงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันคงไม่มองหากเธอไม่แจ่มก็จึงไม่ต้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ไม่น่าเอาออกด้วยเลย
ก็สวยจริงว่าสวยจริงบ่ สวยจริงไม่ขาดจิกไส้
ตายแล้ว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่ด่าเขาทำไมเนี่ยบอกให้จีบ
ผู้ชายอะไรเนี่ยอยู่ดีๆมาด่าเฉยเลย
แล้วมึงฟังไว้นะมึงยุ่งไม่ได้มึงยังเด็กนี่แฟนกู
แล้วกูเอาไม่ได้ไงล่ะ
คือมึงอยู่เฉยๆ สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คนอะไรก็ไม่รู้ สวยไม่สางไม่เศร้าสวยไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์
ขอบคุณมากนะคะแต่ตอนนี้เจ้าสองคนขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนครับน้องสาว ดูลักษณะท่าทางแล้ว นางเอก กูยอมแพ้มึงเลยมีจับมือเขาซะด้วยนะมึง ดูลักษณะท่าทางและนางเอกเนี่ย ยังไงก็ไม่ชอบตัวโกงแน่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นของเขาหน่อย
ทำอะไรเนี่ยระวังตัวนะกุสุมา
จะสักภะวะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่องอะไรก็ไม่รู้เนอะ
โอ๊ย ไม่สิ
เพียง จะเป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดี
ตกใจหมด นี่
ถ้าพี่มีคาถา
ทำหน้าหลังเนี่ย
ไม่ได้พี่มนต์ต้องใช้วิชาจะรักไม่รักบอกมาทำไมจ๋าจ๋าเดี๋ยวจะเป่ากระหม่อมเฮ้ย
เอาครับ
อนันตปัจเจ
โอ้โห
เอาบัตรเทเทเทเอาบัตรไปโตเอาบัตรไปจืดจืดจืด เอวดีประตู
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เป่าขนาดนี้จะยอมไหมเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เอา เสียงร้องของนางครับ เอาแล้ว
อ้าว
เจ้าหนุ่ม
มา
ลายได้ยินนะครับตอนนี้
มา